ช่อง Prem หนึ่งโคราชนะครับคุณจะเห็นผมอยู่ในต้นไม้นะครับ เป็นอะไรที่งงไหม ดูแล้วโอ้โห ดูดูเนี่ยเนี่ยดูดิมีคนทำนะครับ เพื่อนชื่อว่านักล่านะครับ เบอร์สามครับ เป็นเพื่อนผมเองนะครับ นี่เขากำลังทำบั๊กเลย อันนี้เราเจอบั๊กใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าคนบางคนอาจจะรู้นะ ผมวิ่งเลยครับเนี่ย ดูดิเพื่อนมามาดู มาเลยครับดูดิบางคนก็วิ่งได้นะครับเนี่ย บั๊กนี้วิ่งได้นะขี่สเก็ตบอร์ดเดี๋ยวผมจะพาทัวร์นะครับ นี่ เฮ้ยมีคนแล้วครับมีด้วยครับฝั่งนี้มีด้วย เฮ้ยไปไปได้ไหมอ่ะไปได้ไหม ลองดูดิไปได้ไหม ลงมา อ๋อเหรอมันตก อ๋อเหรอเหรอ เฮ้ยดูดิมีคนทำบั๊กข้างหน้านะครับ นี่ครับ สวยงาม ฝั่งนี้ก็สนามยิงนะครับไม่รู้ว่าจะยิงได้ โอ้โหเขาเล่นอะไรกันไม่รู้นะครับ โอ้โหดูดิครับ ฝั่งนั้น เราไปใกล้ฝั่งนั้นครับ ขี่สเก็ตบอร์ดได้นะครับ ข้ามได้ไหมอ่ะเพื่อน มาเบอร์สาม ลองเอาสเก็ตบอร์ดข้ามดิเฮ้ยลองลองเอาสเก็ตบอร์ดข้ามดิจะไปฝั่งนั้นได้ไหมลองลองดู เผื่อได้ ไม่รู้อ่ะ มามาเดี๋ยวเราไปดู เฮ้ยได้ได้ได้ เฮ้ยได้ได้เออ ได้ได้ แต่มันเข้าไปไม่ได้นะเพื่อนเราเห็นนะ นั่นน่ะ ลองเนี่ย เอ๊ะกระโดดได้ไหม ไม่ได้ เออเออ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ติดตาม